มามาตามเบื้องทั้งเจ้าของรถเพิ่งก,ก้อนเนาะเขาเช็คล่องจะตัดเพิ่งก้อนไปยังเดี๋ยวก็จังอันนี้เอกสารเขาเซ่ค่ะเบิรงค่ะฮะห <c oughs> บู่เอ๊ะไม่กูไม่ได้แล้วเนาะถมอหมอบบาะเฮ้ดเจ้าหันหน้าไปพูดเห็ดคือบุงหูด้วย สบายดีเด้อพี่น้อง <c oughs> <c oughs> เอามาแบบง่ายๆดูได้นีนอเออเอาก็เดินทางมาอยู่สีแยกไฟแดงลักซีเนาะอยู่ตนาข่านี่อยู่ซ่ามือพี่น้องเป็นศูนิซูซูมันนี่โอ้พี่น้อนงเอ้ยเนาะหยัดเต็มเลยข้างหลังเลยพี่น้องเอ้ย <c oughs> <c oughs> เอาเอาง,ง่ายๆเด้กัน พี่น้องเอฟซน่าจะฮู้รับฮู้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้องามสําหรับทางอ่าบ่บุญบ้านปลาเฮามื้อนี้พี่น้องเนาะออกรถเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะเดี๋ยวูมาไปกับรถก่อนเ้านี่จักนอยมื้อนี้เนาะครับัครับพี่น้องเนาะ เอ้ยไผก็อยากมาเนาะมาเบใหม่นําเมาเอาเอาโซกเอาลาบมาเอากินกินคิวอ่ะก็กินคิวกินพลติดนะวกินแนวดีๆแหละเนาะของไม้เห็เนาะของใหม่ดีคือกันแล้วบ่เสียเงพี่น้องเนาะอือเนอยสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปกับรถหม่องอันนี้ก่อนหม่องเด็กก่อนหม่องนกับเทื่บ่ได้ให้เบิ่งนะจะไปเบิ่งตัวจริงนํากันเนาะ

เ้าวขนาดแล้พไปหน่อยนะครับขายรถคันเก่าออกแลว้วเพิ่มแต่ตีน,นหน,นีน้ำเก่าใช้งานหลายนักเลยอเไอ้สมมึกใส่รันานนี่นะค่อยนั่งนัก,น,กนักน่วงนี่แบกตลอดนั่งนะอยู่นังแบกบนักค่ายเดียว ถ่ย่อนก้องจอนเนี่ยเลยถ่านบมิติงเ้ยครับาเจ้านัก๋วยเตี๋ยวแล้ก๋วเตี๋ยงกลางนึ่งดูกหมูลูกจะคิดลูกได้ด้วยนี่ตะเกวิด <c oughs> นี่กลาึ่งยกทับทิพย์เลยนะกันเยอมวันนีน้เน<อ>าะกินบอไกา ตอนยมารถนั่งรถโดยสารมากวะนั่งรถโดยสารมาคนกุ اد, mm ้งใหญ่่ไจังวะเปบ่จืดมง่่วงกุ่กนก้อนก้อนกุญ่อีประมาณสมือนเดได้นั่งบอลสบ่สมีอไปยังุ้งูใ่หกุาหงกุ้่ประมาณวันที่เศเ้าี ตัดภาพไปพุ่นเดียวโน่นเพิ่งนับกัรโน่นเพิ่นเป็นขาเกียวอยู่พี่น้องทั้งติดโบติดแหน่เป็นพวกลกสีแดงเยอะรับเข้ามาห่มพี่ก่อนอ๋อหลายคันแท้หนิเนาะอันนี้แลงงามเอาเนาะมื้อนี้ก็พาทางบ่บุญเนาะหรือว่าทางครอบครัวเพราะว่าเพิ่นบ่มีรถมาพี่น้องยพามาหับอ่าสมาชิกใหม่เนาะ โอ้ยตื่นเต Kristin, ้นน้ำเลาเลยพี่น้องเนาะมันเงินัวเออเยไงสบายดีเซลเข้ามาเลยพี่น้องเนาะโอ้เร็วมากมันอีพนี่ยเออเอจะได้จะเรีวาื่อว่าป้ายนาจประมาณสองาทิตย์ไปี่สามอาทิตย์เลยยท่สางตต่ัวนี้ราค เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งบอกเขาบนแอปก็ได้เด้อเออเนาะเนาะแต่ในครอบมีดีน้ำทางว่าบุญไปนี่พี่น้อยบุญละจ้างบนอย่างมีวัดเนาะโอ้ปลาทางดุดุดเขามันไปนั่งโต๊ะตังก่อนก็ได้เด้อไาไปพี่ก่อนเนาะแล้วนี่เนาะโอ้เครื่องแถม 4 x 4 không Nó 4W Ngàm Ờ Cái này nó Cái này Cái này Cái Nó Nó Ngàm Ngàm Tạm vâng thằng cho đốt Phân con Nó

ปีล่าสุดเลย2 0ง5มีมีแต่คันเหลือนี่วะเขาพิชกันได้มีแต่คันเหลือก่อนเลยเป็นรถซ่อมนีะโดยแม่แหละเพราะว่ารถคอมาชล่าจะเป็นจะติดจองมาเลยอ๋อโดยโดอันนี้เราเป็นคันที่ว่าลูกค้าเป็นอกสารดีขออนุมัติเอกสารปลอดภัยจะเลยโยกมาทางนี้ก่อนเนาะด้วยโอ้ถือว่าเนาะไว้ใช่บีบไปเนาะใช่ใช่เดี๋ยวเช็ดเลยเนาะ ปกตินี่ลดขนใ่มากันจะเป็นขายเป็นเอเป็นเือนป่าเดองเดือนคนได้ไรสองเดือนคนะเดว่าเครดิตเป็นประกบคนรายจ่ายแี่เดือนท้งโอ้อันอันนี้เินติ้นฮบิลนี่ฮันยังคาแท่นี่ยอันนเดียวมันเลยประับยุนอ๋อปรับยุนเ์นี่บ่โอ้่ เนาะสติกเกอร์งามดีดอยติดปรโมหห่านเพิ่นเฮาะอ๋อติดปโมวหานเนาะ้นราคานี่แม่น4เเนาะ4200 400เป็นเงินดอนบ่เงินดอน4200เนาะอ่า4200กับ400ทะา ้าน381,392บาทเนาะเกือบเนาะเกือบลักซี่เแต่ว่าเดทเนาะเดทตามรถเสียงกนั่นเดทเได้วรถอด3ได้เนาะของเฮาเนาะ33เนาะเจ้านี่ได้ดีว่าค่อยได้รถบาทนึงเนาะเอารถกนกนบาทบาทนึเออว่า33เเจ้า32อันนี้อ่าเี32 เสองบาทเป็นสองบาทได้นหล2บาทอ่ะบาทนี่เนาะพ้อมุยเขาบาทนี่พ้อมันนี่ทอด้ยวานเนาะอดน้วานยังง่ายวานนี่มาอดประมันีต้นทางจะเป็นแปดิไปเลยหลังขนาดเก เว้ยตื่นเต้นน้ำ้าเล้ตื่นเต้นเล้่ใครได้ไดมเนี่ยเมนอยู่บ่หรตื้อ่่นิโอ้ยเพราะว่ามันยังบ่้ดยเาี่กลาพิมพ์ด้ลองวงจรบ่เดี๋ยวคอยติดก็ได้นี่นะเดี๋ยวไปติดน้ำลังก็ได้อ่าเปนพื่อจะคอยเนี่ยกับไปติดยูศูนติดรยันอยู่ที่ตพิมใหม่ๆเมนแล้ว nàng con đó được, nang, nang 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 cơm đấy, đấy tốt cơm đấy, nó nhằm nào, lông, lông chặt tát bớt bớt bây nhé lông chặt tát bưng con bây nhé để có chăng, để có sàn không thế, hả bớt hả hả, sàn chặt luôn chắc tát ừ nó ừ. ซื้อเลยเนาะตรเจ้ารฟองฮึ่มงเลยพี่น้องเลยไม่ไม่เนาะนั่งขอบเงิ้ภายในก่อนนี่ขอบเลเนาะชั้นเนาะระบบนี้ภายในนี่ก็สีแบบเดียวกับรถโบชิเอร์แต่ว่าแค่เพิ่มเนาะระบบสี่กุนซีกับหุ่นคิ้วลูกไปไปไปเบิ่งปลาแล้วดุเด้อไปเบิ่งปลาลูกไป Ồ, kè hả? Bịp kè vô. Thầy ờ thay hộp đi. Nam Nam phải nổi nó. Xì kẹp. xì ôi, khắc khắc khắc. ตอนนี้มันอยู่ในอ่างโฟง่ายจอันนี้ไม้ตัวใหญ่จะแกะแรงในรากายเขาสามารเขาใหญ่แต่ถ้าว่าเขาจะเข่าเป็นโคโลตัวนี้มันจะใส่เข้าไวตับแล้วเขต้องมีรถก่อนโดยแน่นๆในกรมต้องมันอยู่ตัวนี้ตัวตัวป้าโฟว์บอสไม้ตัวโตโฟง่ายนี่มันสามารถแลนระไรเยสี่สิบโมตรได้

เป,ป็นปลาดุกปเบิ่งป่าเด้อทางท้ายนี่งามไปเลยเนาะใหญ่ฮึกเลยหึกเลยกะ่ยยหันเ,าาเดียวกันเนาะที่บุเชียงมาเอาไปหน่อยเนาะบุะเชียงก็สิจอดเลยคุณแต่ว่าสีตำกวัวของทางโมบุญเนาะจะเป็นสีคุณสองอ่าสีคุณสองครับเพื่อนสองล้อเนาะแต่ของทางโมบุญนี่สิเป็นสีคุณสี่ครับเพื่อนสีนส่ล้อ ราคาก็สีแตกต่างกันเนาะกระสีตัวเดียวกันครับทั้งรถเบาเตียงเนาะเนาะแต่ว่าคนละป,ปีตัวนี้นี่ปี2 0 2 5ล่าสุดเลยเนาะนี่จะเป็นเครื่องแถมเนาะอาถามทางเซลฟเพิ่นดดเด้อ,ร,ดดอร์มาบุญอะไรบเข้าใจก็ถามเพิ่นแหละ น้อนรับรับน้อนเมื่อคืนนี่น้อนโอ้ยพอจังใดก็จังใดก,ก็ได้ได้อย่าดื่มกินขา้าวกินน้ำไดยเป็นลมมานี่จบเลย <c oughs> กินขา้าวกินน้ำน้ำนี่ได้นอนมารับนี่ต้องกินข้าวให้ได้ได้ตื่นเต้น <c oughs> ตื่นเต้นตน้นเนาะ,นะอนาะยางเนาะคักเดระดดอ được mát đấy nó พอเชื่อม b l u e t สมหอ,อ,อ๋อคิวดิโดน,นี่เนาะมีปีกเนาะนี่เนาะปีกห้องปีกห้องนำสีแซ่กระติกน้านี เกี่ยวกับชุกเชิญอันนี้เนาะเดินรอบรอบเอบอบอบนะาะไทยจว่าสิเป็นสีขาวขาวมุกเนาะขาวมุกใช่ไ้มเนาะเอา้า งามเนาะทำทำอดได้หนึ่งแต่จะได้รุ่นนี้ได้ค่ะกดมันมันเทิงว่ะดี๋ยวว่าน่ะมันราคาเนาะเขาว่าราคาได้พี่น่องเปนบัเทิงนะเ็นบัน่ะกได้รุ่นนี้ได้สุดๆัน่มันงามมันทรงหึกเลยราคามันสูงตอนนั้นโอ้ลนหาลอนฮก มนเรดส,สูงแห้งตอนนั้นตัวเรดลงแห้งตอน,นิลสามสิบสองเนาะ้นแนกาแม่นบาทแ่นเกือบซี่แต่ว่าคนไล่เรดตอนนั้นนะถามทั้งเซลแล้วนี่เกือบล้านโคกคุณงเลแม่ก็ได้ว่าโอ้บาไหวแล้วพี่น้องเด็กเอาตัวทำนี้แต่ว่ามาแบนนี้โดดโอ้เนาะต่ำแห้งลงแบบกระโดดเลย โบบาบล่งนี่ดรกได้มันกระเด็นปลายนึง,นงนมนดรอนดรอลงนบาดขึ้นนบาดขึ้นสลับกันนี่สลับกนันมันบาดไปพุ่งพุงพ่งพุ่งุ่เลยอตอนนี้ว่าอยรล่าเลยสปนผ้าก็พุ่งจปไม่ได้ดิว่แน,นคือเป็นแม่ค้าเลไปซื้อของกปนกนตัวเนี่ยตกใจนะปัดเมื่อขายลูกค้าก็ตกใจที่เป็นสินค้าท็กเปยนราคาเลยท่านผูจ้ เอาเนาะมาแสดงความยินดีทางมาบุญน้ำพบครอบครัวพี่น้อยแล้วก็เากนัมาส่งน้ำแน่และเพราะว่าคุณบุ้มีรถน้ำพื้นหาเมื่อวานนี่แล้วก็ได้เนาะไม่ได้ว่าได้ปฏิบัพี่น้อยเนาะคำให้คูณรถใหม่เนาะคำคูณเดินทางไปทางใดมาใส่ก็ให้ตลอดและปลอดภัย อหนยีงเฮ็ดมันมานครับล้รวยเนาะโอ้ยโหถามเนาะเอาเดี๋ยวให้เพิ่นดําเนินการทั้งเกี่ยวกับเอกสารบัดนี้เนาะทางบุกําลังศึกษาเกี่ยวกับอ่านําใส่รถโอ้เสียงนี่นิ่มแฮงเนาะแทบจะบ่ได้ยินเลยนเสียงระบบยังพอดเกิบบ่วอน บัดเมือกถอดคราบเมือกเกิดขึ้นได้กี่นี่เนียพัดเมือกเาปดนันเกิดใส่ถุงยางก่อนที่นี้ของแคมเื่องแคมอุปกรณ์ชุกเชิญโฟวิน โควินซ right. ีคุณซีโดยตัวเดียวกันเลยเดี๋ยวเจ้าจับก่อนเนอะสีไทยฮูกก็บูบุญก่อนเดี๋ยวจิ้มตัวนี้ให้เด้อจิ้มตัวนี้เด้อโอ้ยเนาะมาจักคอไทยฮูกแม่จักฮูกนึงจ้ะไหมทยฮูกเรือบ่ไทยฮูกนี่แล้วจับโบเลยใช้อันหลอกไมมบุมีบ่เนอะเอาโบตัวแรกก่อนเออเอาเอาสีให้ เอสิได oh, ้เฮ <What? S 1> ็ดเวียกอันทางเอกสารเนาะโดยเพราะว่าต้องเฮ็ดเอกสารเอกสารก็สิใช้เวลานี่เอาข่อยมอบให้เจ้าเด้อโอ้าสิด้บ่มนบ่ได้แล้วบ่มอบบ่เอ้าเจ้าหน้าไปพุ่นเฮ็ดคือบ่ฮู้เด้อสิเ็ดอกนเอายินดีนําเด้อเอาครับเอาเด้อคูณคูณเด้อเอาทางบ่บุญพี่น้องเนาะก อ่าถือว่าปเปิดมสมาชิกใหม่เนาะอ,อ่าฟงครอบครัวกับเป็นซีคุณซีเลยพี่น้องครับเพื่อนซีร์ลอโอ้ยอสบายแล้วบว่านี้เนาะคือพ่วมไฟฟันมาทางน่านเลยนะถ่วยกันไปบันซุดค <c oughs> ือจะให้มันซุดทีเดียวเนาะเขาเป็นแ<บ>นมน,นชินกับใครแน่ครับมันซุดทีเดียวเลยอ่าคือว่าได้แสดงหาอีกเอาง่ายเนาะคือซุดแล้วบว่านี้นะพี่น้องเนาะบเนาะแสวงแล้วเพราะว่าตรงเพียงกับเพราะย่านนะย่านอยู่แต่มันก็ช่วยเขาได้หลายกลัว ลรงล้อเนาะเลยเดี๋ยวแคปท่ายูมให้ในเรื่องจักจักรได้เนาะให้เห็นรถเพิ่นในน้ำแดงแล้วเนาะอ่ะสรุปแล้วก็เป็นเซลว์ว่าไงวายเยอวายเอะอ่ะวัดนี้เดี๋ยวมอบในที่นี่ให้ทางครอบครัวเพิ่นท่ายูมท่าย้อยบัดนี้พี่น้องเนาะตัดภาพมุมมานี่กระสาเอามาพี่ิ้อนกล้องขนาดกล่องก็ดีใจอลไรก็เบิ่งแต่กล่องกุญแหละนี่ น้อนนี่ยเดี๋ยวให้ทางครอบครัวเพิ่นไายฮู้ภูมยทางก้อนบันนี้เนาะทางบัวเซียงเนาะกับสีได้ดำลาไปก้อนเนาะฟ้าผีพะน้องมาแสดงคนยินดีกับทางบับุญบ้านป่าเขาแถวพี่น้องเนาะออกรถใหม่ป้ายแรงไสเดิมศูนย์ลาวเนาะในราคานี่ยหนึ่งล้านสามแสนกับแปดหมื่นกว่าบาทเงินโดอนนะกับประมาณสี่หมื่นสองเลยหน่อยในแหละพี่น้องเนาะ 4คูณ4เป็น4วินเนาะขับเคลื่อน4ลอ้อไปพร้อมกันเลยถตัวกี่ตมเป็นยังไงพี่น้องเนาะแต่ทั้งมูเซ่เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อน2ลอ้อเป็นแบบแบบธรรมดาเนะี่ยไปทางใดก็ได้ยูขคือเก่าเนาะเอาเนาะยินดีนำ้ำเฮงเฮงปังปังลำ่ำล่ำเลยด้วยสุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะทางมาบุญเนาะ <S <S เอาเดี๋ยวให้ทวนเคลียร์ทางเอกาสารเดี๋ยวนี่แหละดาก่อนแด้วบันีึพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามมือนือกันอีกต่อไปนะพี่น้องเนาะ เอา้าอยู่ดีไม่แห้งรำรวย FC เบิร์ตสุขุมส <ไป S 1> ุพลบายบายเด้เอพี่น้องเนาะ